สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี พระองค์ประสูติเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เป็นพระราชธิดา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระองค์ทรงได้รับการศึกษาที่โรงเรียนราชินี ก่อนเสด็จไปศึกษาต่อที่ ฮีทฟิลด์สกูล ประเทศอังกฤษ และกลับมาศึกษาต่อที่โรงเรียนจิตรลดา ต่อมาทรงศึกษาในคณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสุโขทัยธรรมาธิราช ตั้งแต่ทรงศึกษา พระองค์แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจและพระปรีชาสามารถ จากพื้นฐานชีวิตและการศึกษา พระองค์ได้นำความรู้ความสามารถและหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา มาปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อสังคมและประชาชน ทุกกิจกรรมที่พระองค์ทรงทำล้วนสะท้อนถึงความห่วงใยและความปรารถนาดีต่อผู้คน พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเห็นคุณค่าของความดีและความพยายาม พระองค์ทรงสนับสนุนโครงการช่วยเหลือผู้ต้องขังหญิง ส่งเสริมการฟื้นฟูและสร้างโอกาสใหม่ให้กับผู้ต้องขัง พระองค์เสด็จเยี่ยมผู้ประสบภัยและร่วมกิจกรรมพัฒนาชุมชนผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก นอกจากนี้พระองค์ยังสนับสนุนการศึกษาและพัฒนาเยาวชนทั้งด้านกฎหมายและการบริการสังคมในด้านกฎหมาย พระองค์เริ่มรับราชการอัยการผู้ช่วยก่อนดำรงตำแหน่งอัยการผู้เชี่ยวชาญทรงริเริ่มและสนับสนุนโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์เพื่อรักษาสมดุลระหว่างคนกับช้างในพื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัดภาคเหนือ พระองค์มีบทบาทสำคัญในระดับชาติและเวทีระหว่างประเทศ ส่งเสริมความยุติธรรมทางอาญาและสิทธิมนุษยชน ด้านกองทัพ พระองค์ทรงได้รับพระยศพลเอกหญิง และดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการหน่วยถวายความปลอดภัย พระองค์ทรงผสมผสานความรู้ทางด้านกฎหมาย ความสามารถด้านการบริหาร และพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงเป็นตัวอย่างของการนำความรู้ ความสามารถ และพระวิริยะอุตสาหะ มาปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อสังคมและประชาชนอย่างแท้จริง พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของความเมตตาและความเอื้ออาทร ทรงสนับสนุนสิทธิมนุษยชนและการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทรงสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนและประชาชนทุกคน พระองค์คือเจ้าฟ้าที่ประชาชนทั่วประเทศรักและเคารพ ด้วยพระปรีชาสามารถรอบด้านและพระวิริยะอุตสาหะเพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกคน พระองค์คือเจ้าฟ้าของปวงประชา และทุกรอยยิ้มของผู้คนคือบทพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงทำให้โลกนี้ดีขึ้นด้วยหัวใจอันอบอุ่น เราจะจดจำพระองค์ด้วยความรักและความภาคภูมิใจตลอดไป